ตัดไม้ท่อนจั่งใดบ่ให้มันหนีบเลื่อยเนาะ มาเบิ่งสกิลการตัดไม้ของมือเลื่อย สั่งตรงมาจากโคราชเนาะ มือเลื่อยนี่บ่มีคำว่าเฒ่าเนาะ มือเลื่อยหนุ่ม มาเบิ่งตัดไม้จั่งใดบ่ให้มันหนีบเลื่อยเนาะ นั่น เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบมันเสียชื่อแล้ว การตัดไม้เรียงโคนก็จะไล่บ้องใหญ่ไปก่อนเนาะ ปาดลงไปเคิ่งหนึ่งก็ปาดล่าง ทำท่าสิหนีบก็จ่งไว้ก่อน ตัดบ้องใหม่ บ้องใหญ่ก็ระวังหนีบ คันบ้องปลายนี่ระวังแต่มันดีด ดีดหน้าแข้งตัดปลาย เบิ่งตัดไม้เครื่องมือนี่แบบหลาย นี่จวดลงไป ลับเลื่อยนี่คมจวดๆ ลับเลื่อยดี มีชัยไปกว่าครึ่งเนาะ การตัดไม้ก็จะบ่เมื่อยนะ คันลับเลื่อยฝีมือเนาะ จ้วงล่าง จ้วงล่าง หล่น หล่นบ่ บ่ทันขาดดีอยู่ จ้วงใหม่ คันมันทำท่าสิหนีบก็มาไล่บ้องต่อไป จ้วงทางล่าง เสยขึ้น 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 นั่น ท่าบ่ดีต้องขยับไปอีก ถ้าเกิดถ้าจ้วงเข้าไปหลายก็สิหนีบเลื่อยเรียบร้อยเด้อ นั่น ตกตบมา เห็นบ่ ไปไล่บ้องเก่าบัดนี้ ขาดเรียบร้อย ต้นน้อยๆ สบาย จวด จวด เลยบัดนี้ นี่ เจอต้นใหญ่แน่บัดนี้ จวด จวดลงไป เอา เจาะล่าง เจาะล่าง อันนี้ก็ระวังโคนมันสิล้มเนาะ โคนมันใหญ่แฮงมันสิล้มใส่ จวดไปได้อีก เอ้ย นี่ จ้วง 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 ปาดล่าง ปาดล่าง ปั๊บ ปั๊บ ไม่ บ่ลง โอเคครับ